เปิดมาครับเพื่อนๆจะเห็นมันจะมีปลั๊กลอยอยู่นะครับปลั๊กตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงหัวปลั๊กเนี่ยเขาได้ใส่ เป็นเจ้าตัวอ่า เหมือนทำให้สายไฟทุกอันเนี่ยมันเชื่อมกันด้วยด้วยด้วยขาตัวนี้มันจะคล้ายๆฟิวส์แต่มันไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นขาเหล็ก สังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปในทุกรูเลย ก็คือนั่นแสดงว่าปลั๊กทุกปลั๊กเนี่ยมันเสียบเข้าไปกันหมดเลย มันจะมีปลั๊กลอยอยู่สองจุดนะครับผมทางด้านหน้านี้นะครับ แต่จุดหลังนะครับ จุดหลักเลยนะครับ ที่ทำให้รถเราไม่ติดนะครับผม นี่ก็คือจุดนี้นะครับผมจะมีปลั๊กลอยอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับที่จะทำให้ไฟเราไม่ไฟจากแบตไม่มาเลี้ยงนะครับทำให้เวลาเราเปิดสวิตช์แล้วมันเป็นเสียงนิ่งเสียงเงียบ เปิดไฟเลี้ยวก็ไม่ติดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับปลั๊กตรงนี้ แล้วเปิดสวิตช์กุญแจให้เพื่อนๆดูนะครับผม ผมอยู่คนเดียวนะครับเพื่อนๆผมจะเปิดสวิตช์ไว้ก่อน เปิดสวิตช์ไว้แบบนี้นะครับ ปกติเนี่ย